อ้าวสวัสดีครับ กลับมาพบกับปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะ Fortuner สภาพนางฟ้าไมล์น้อย ราคาประหยัดใช้เงินออกรถ0 บาท ไม่มีเครดิตก็สามารถจับต้องและเป็นเจ้าของ Fortuner ได้ ที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้คันนี้พิเศษมากครับ เพราะว่าเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อด้วย คันแรกของร้านเราเลยก็ว่าได้สำหรับใครที่ต้องการตัวรถขับ 4 นะอยู่ตอนนี้แนะนำเจ้า Fortuner คันนี้ โอ้โห สุดยอดใช้งานได้ทุกระเบียบนิ้วและในชีวิตประจำวันด้วยนะฮะ คันนี้เป็นตัวปี 17 ครับ 2.8 Sigma 4 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะ Fortuner เนี่ยเราหามือ 2 อยู่สักคันหนึ่งเนี่ยเราต้องเช็คอะไรบ้าง เราต้องดูอะไรบ้าง เดี๋ยวดูในคลิปวิดีโอนี้ซื้อ Fortuner เป็นแน่นอนนะครับ คันนี้เป็นตัวปี 2017 นะฮะ 2560 นะครับ ราคา 1,100,000 บาท เลขไมล์ 126,000 โล ป้ายแดงเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดเราจะย้อนกลับเวลาไปตอนปี 2017 ตอนนั้น ป้ายแดงมันจะราคาอยู่ประมาณ 1.6 ล้าน นะฮะ ประมาณ 1,600,000 บาท ตีเป็นกลมๆนะครับ ประมาณนี้นะ ของเราขาย 1,100,000 บาท รถอายุ 6 ปี คือนับสำหรับในช่วงเดือนมกราคมนั่นคือปีแรกนะครับ เท่าว่าอายุ เท่ากับว่าอายุตัวรถเนี่ย6 ปีด้วยกัน ใช้งานมาแค่120,000ครับ หลายคนอาจจะมองว่าเยอะ หลายคนอาจจะมองว่าน้อย หลายคนอาจจะไม่ได้มองในเรื่องตัวเลขไมล์ แต่ถามว่าน้อยไหม น้อยมาก เฉลี่ยออกมาแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยด้วยซ้ำนะฮะ ไฟหน้านี่ก็โปรเจคเตอร์นะครับ bi-beam LED Daytime Running Light นะฮะ ตัดหมอก LED อยู่แล้วครับสำหรับรถราคา 1,600,000 บาท ถ้าเกิดไฟหน้า LED ตัดหมอกฮาโลเจนไม่ใช่นะครับ นี่คือตัวท็อปสุด ออปชั่นทุกอย่างจัดเต็มทั้งหมด Full LED นะฮะ มาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างครับสำหรับเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นตัว 2.8 ลิตร ในรหัส 1GD 2,755 cc ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว 177 แรงม้านะครับ เครื่องเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้ม เดี๋ยวสำหรับในเรื่องของตัวการบริการตรงนี้ ร้านเราจะมีการทำอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง นั่นคือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ เช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะฮะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ 6 เดือน 10,000 กิโลนะครับ แล้วก็รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นานอีก 1 ปี เราย้อนกลับไปในประเด็นตอนแรกว่าการซื้อ Fortuner เนี่ยต้องดูจากตรงไหนบ้างสำหรับอย่างแรกเลยเนี่ยที่เราต้องดูว่า Fortuner ควรซื้อที่อะไรบ้างเนี่ยคานก่อนเลยฮะอันดับแรก คานเนี่ยต้องสวยแห้งแบบนี้ น็อตต้องไม่มีรอยขยับเห็นไหมฮะ น็อตต้องห้ามมีรอยขยับเด็ดขาด ตัวตะเข็บนะครับสำหรับไล่ขึ้นมาด้านข้างแล้วก็ไปตรงตัวแก้มข้างพวกนี้เนี่ยรูวงกลมเนี่ยสี่ลงสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้คือมันก็ต้องเป็นตำหนิจากของเดิมจากโรงงานนะฮะเพจปี 17 ถูกต้องชัดเจนสติ๊กเกอร์มก.ชัดเจนนะครับน็อตฝากระโปรงค้ำซอกในฝากระโปรงต้องไม่มีตัวรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะฮะตัวน็อตไม่เบี้ยวไม่ผิดรูปนะฮะ ABS ไฟต้องไม่โชว์ใช้งานได้ตามปกติกรองอากาศต้องเปิดดูรายละเอียดตรงนี้ด้วยหม้อน้ำไม่มีฟองอากาศออกมาเยอะตัวกำลังอัดไม่มีเศษน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาจากตัวรูกั้นวัดน้ำมันนะครับไม่ว่ามันจะใส่เป็น ABS EBD หรือว่าจะมีเป็นตัว BA มาด้วยกระจายแรงเบรกหรือว่าอะไรอย่างพวกนี้ทุกอย่างต้องใช้งานได้จริงนะครับนี่คือหลักการดูสำหรับตัวด้านหน้าแบบโดยเบื้องต้นแต่มันจะมีรายละเอียดยิบย่อยมากกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวต่อไปเรามาดูตัวด้านข้างกันบ้าง สีด้านข้างตรงนี้เนี่ยในสถานีแรกเราได้มีการขัดสีเคลือบผิวตัวรถไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแต่เดี๋ยวตรงนี้ครับก่อนส่งมอบมันก็ต้องมีการขัดสีใหม่อีกหนึ่งรอบแล้วก็สปาภายในเครื่องยนต์สปาภายในห้องโดยสารนะฮะแม็กอลลอย two-tone ขอบ 18 ส่วนยางเนี่ยเป็น Bridgestone นะฮะซีรีส์นี้เป็นตัวที่ใช้ทั้ง on-road ก็ดี ออฟโรดก็ได้นะครับข้างหน้าก็จะเป็นตัวดิสเบรกคาลิเปอร์นี่ถือว่าตัวใหญ่มากนะฮะแล้วก็จานไม่มีสนิมเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับโช้คลูกหมากช่วงล่างเพลาทุกอย่างระบบช่วงล่างเป็นของเดิมจากโรงงานนั่ง7คนรถไม่กระด้างนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถครึ่งใบนะครับไล่ขึ้นมาจากทางด้านบนกระจกทุกบานบานเล็กบานใหญ่ต้องเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับเสาค้ำ A คู่หน้าเสา B เสาค้ำท้ายนะครับแหลกหลังคาพวกนี้คือต้องมีอยู่ทั้งหมดครบในตัวรถ1คันคราวนี้เนี่ยระบบไฟนะครับกุญแจเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัจจัยอะไรเท่าไหร่มากแต่ก็ควรที่จะดูด้วยเช่นเดียวกันในการซื้อ Fortuner มือ2สัก1คันนะฮะอย่างแรกเราลองในเรื่องของตัวระบบบล็อกก่อนอันนี้อันล็อกรถอยู่นะล็อกรถอยู่นะปลดล็อกดิโอเคล็อกรถดิโอเคอันนี้คือปกติมันอาจจะเป็นเรื่อง basic หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่สมควรหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ใครก็ทำได้แต่ถามว่าควรทำไหมควรทำนะฮะแล้วก็ Smart Entry โอเคล็อก โอเค นี่คือความจบในรถหนึ่งจุดเราสามารถดูได้หลายแบบ เราสามารถดูได้หลายอย่าง โดยที่เราก็ต้องคิดตามแล้วก็สังเขปตามมันไปด้วยนะฮะเพราะนั้นสำหรับในเรื่องของตัวกุญแจมันจะมีอีกหนึ่ง station ด้วยกันเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันด้านท้ายอีกทีหนึ่งนะครับภายในเนี่ยหรูหรามาก เบาะตัวนี้นะฮะมันเป็นเบาะหนังสีเบรดจะเรียกว่าเบรดครีมชามัว นะครับ สำหรับเกียร์เป็นออโต้แบบ 6 speed มีโหมด shift up shift down มาให้ paddle shift อยู่ละมีโหมด shift up shift down มาให้นะครับแป้น paddle shift หลังพวงมาลัย multifunction cruise control นะฮะ four low four high เปลี่ยนจากขับ 2 ไปเป็นขับ 4 ได้เลยโดยที่ความเร็วไม่เกิน 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเบาะไฟฟ้าคู่มาแอร์แบ็กอีก 7 ใบ Eco Mode Power Mode Traction Control ตรงนี้คือครบในเรื่องของตัว gen สำหรับรถราคา 1,600,000 บาท กระจกทุกบานเนี่ยเป็นออโต้ทั้งหมด นะฮะไฟฟ้ารอบคันใช้งานง่ายนะครับ จอ touch screen ก็จะมีเป็นตัวอะไรมั่งครับ Navigator T-Connect นะฮะแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะฮะขอบกระจกเนี่ยก็จะมีการลากไล่ด้วยเส้นโครเมียมนะครับสวยมากนะมือเปิดนะฮะคู่หลังก็จะเป็นตัวแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับคราวนี้เนี่ยเบาะตอนที่2เนี่ยพับเก็บได้นะครับแบบ60/40 สวยกริบไม่มีขาดไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีย่นหนังไม่มีลุ่ย นี่คือของเดิมๆสวยมากนะฮะเพราะนั้นเนี่ยกล้าพูดได้เลยนะครับอีกหนึ่งครั้งว่า 2.8 ขับเคลื่อน4ล้อสำหรับเจ้า Fortuner ตอนนี้ที่สวยที่สุดติดอันดับ รถยนต์มือสองที่น่าซื้อน่าจะอยู่ที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้1คันแล้วที่เรากำลังดูอยู่ด้านข้างอันตอนนี้ส่วนล้อหลังก็เป็นตัวลายเดียวกันนะครับเพราะนั้นเนี่ยขับ4มันจะมีเป็นตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้า ดิสเบรก4ล้อแล้วก็ตัดหมอก LED คู่หน้านี่คือสิ่งหลักๆเพราะว่าอย่างพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเริ่มไป minor change ในช่วงตอนปี 2018 หรืออาจจะเป็นตัว 17.18 นะฮะเพราะนั้นอย่างบางคันที่เราเห็นกันเนี่ยมันจะเป็นตัวปี 16 แต่ว่าจะเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้ออาจจะมีเป็นตัวหน้าดิสหลังดัมแบบนี้เราก็เคยเจอเหมือนกันนะครับหรือไม่งั้นนะทุกตอนนี้ที่ร้านเราก็มีทั้งดิสเบรก4ล้อและหน้าดิสหลังดัมนะฮะคราวนี้ส่วนสุดท้ายฝาท้ายนะครับเราเช็คเรื่องตัวกุญแจมาแล้วเป็น สำหรับ step ขั้นตอนเมื่อกี้นี้คราวนี้เป็นส่วน step ขั้นตอนสุดท้ายในการเช็คระบบไฟนะฮะสำหรับตอนนี้เนี่ยปลดล็อกก่อนนะฮะเรียบร้อยนะครับเปิดฝาท้าย อย่างที่บอกฮะในหนึ่งจุดของตัวรถเนี่ยมันสามารถดูได้หลายอย่าง แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยว่าเราต้องการดูอะไรบ้างนะฮะเราตั้งตัวกุญแจเนี่ยไว้สักประมาณ4ครั้งหรือ3ครั้งก็ได้ทดไว้ในใจนะฮะหรือไม่งั้นนะครับพอเวลาเราปิดเราก็ต้องมาลองตัวระบบไฟฟ้าที่ไว้ปิดตัวฝาท้ายอยู่ทางด้านบนตรงนี้ สามารถปรับระดับความสูงได้นะฮะ กล้องมองหลังมีนะครับ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะสวยนะ Sigma 4นะฮะไฟเบรก LED ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติสปอยเลอร์แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะฮะคิ้วฝาท้ายโครเมียมเสาอากาศคีบฉลาม แน่น เพราะนั้นเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่ารถครอบครัวที่น่าใช้เนี่ยสำหรับ PPV หรือว่ารถยนต์อเนกประสงค์สมรรถนะสูงนะฮะขนาดใหญ่เนี่ย Fortuner มันเลยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มันน่าใช้มาก อันไม่ได้มี Fortuner แค่คันนี้คันแรกนะครับ เรามี Fortuner ก่อนหน้านี้มาค่อนข้างที่จะเยอะ และทุกคันก็สภาพดีทั้งหมดตรวจสอบประวัติเช็คศูนย์ได้ทั้งหมดเดี๋ยวสำหรับในเรื่องตัวกุญแจเนี่ยอันจะไปดูให้ว่ามีสำรองไว้หรือเปล่านะแต่น่าจะมีเป็นตัวกุญแจรีโมทสำรองไว้ให้อีก1อันนะครับย้ำนะฮะคันนี้ตัวรถปี 2017 เลขไมล์ 126,000 โล ราคา 1,100,000 บาท เครดิตดีใช้เงินออกรถ0 บาทใช้เอกสารแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะเพราะนั้นนะครับดูคลิปวิดีโอนี้มาเห็นอันกับ Fortuner 2.8 Sigma 4 คันนี้จอง300จัดโอน 15,000 บาทฟรีให้เลย นี่คือส่วนที่ต้องเน้นเพราะว่าในเรื่องของตัวค่าดำเนินการหรือว่าเอกสารในการใช้จ่ายต่างๆต้องไม่มีเก็บแม้แต่บาทเดียวถ้าเกิดคุณลูกค้าที่ได้มีโอกาสหรือว่ามีเวลาสละเวลาสักนิดนึงได้มีโอกาสเข้ามาดูในคลิปวิดีโอนี้จอง300พอครับกับเจ้า Fortuner คันนี้และ ฟรีจัดโอนอีก 15,000 บาท โอเคนะฮะ โอเคนะฮะนี่คือสำหรับเจ้า Fortuner นะครับในต้นปีนี้ในเดือนมกรานี้ ในการออกรถใช้งานในครอบครัวคันแรกสักคันหนึ่งแนะนำเป็น Fortuner ครั้งเดียวจบไม่ต้องพูดเยอะและศูนย์บริการเยอะอะไหล่สามารถหาได้ง่าย service ก็ง่ายขายราคาไม่ขาดทุนฝากไว้ด้วยนะครับอันก็ต้องขอบอกกับพี่ๆทุกท่านแบบนี้อีกครั้งหนึ่งว่ารอรับสายโทรศัพท์อยู่รอเขียนใบจองให้อยู่เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ร้านนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะอันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ